พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับได้ไลน์มาสอบถามทางทีมพวกผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ แชร์การโพสต์อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับมันจะมีประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับว่า ในกรณีที่นะครับมีการเรียกร้องความสนใจโดยการสร้างข่าวลือหรือเผยแพร่เนื้อหาใดๆในโลกออนไลน์นะครับ ที่ทำให้สังคมเกิดตื่นตระหนกนะครับหวาดกลัว เข้าข่ายนะครับผิดกฎหมายมีโทษทางอาญานะครับ ซึ่งโทษดังกล่าวนะครับมีโทษจำคุกเนี่ยก็คือไม่เกิน1เดือนนะครับปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งปรับทั้งจำนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะผมบอกเลยครับว่าพฤติกรรมดังกล่าวนะครับอาจเข้าข่ายในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ ก็คือพูดง่ายว่าโทษจำคุกเนี่ยก็ไม่เกิน5ปีด้วยนะครับปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะฮะ ทั้งปรับทั้งจำนะครับดังนั้นนะครับอยากจะรณรงค์ขอนะครับพวกเราคนไทยทุกคนนะฮะอย่าเลยครับสร้างข่าวหรือ เผยแพร่เนื้อหาใดๆที่มีลักษณะ fake news นะครับในสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะครับมีความอ่อนไหวในสังคมสูงนะครับ ดังนั้นก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ท้ายนี้นะครับหากท่านไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ได้ฟรีท่านสบายใจได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ